สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป นะครับที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะ วันนี้มีกล้วยไม้ช้างกระมาเซลลดราคานะฮะหาเงินไปรักษาน้องหมาที่ถูกฟันมา <laughs> เซลไปเลยถูกๆครับผมเซตติดขอน2กอนี้แล้วก็อีก3ต้นนะครับผมเพียง 1,750 บาทนะครับผมจาก 2,200 รวมส่งนะครับผม เหลือ 1,750 บาทใครสนใจช้างกระเซตนี้โทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ช้างกระเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้ครับผมเซตนี้นะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดดอกหอมมากนะครับผม ไม้ติดขอนมาแบบนี้รากเดินแล้วทั้งหมดนะครับผมรากเดินมาเพราะมันมากับขอนนะครับ เนี่ยครับผมเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยทนแดดนะครับอันนี้ขอนที่1กอที่1นะอันนี้กอที่2นะครับผมเป็นงานกอทั้งหมดนะฮะแล้วเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วเพราะเขาเป็นงานกอแล้วเขาเป็นไม้ที่ ติดขอนมาแล้วครับผมและรากเดินทั้งหมดเลยนะครับผมขอนที่2นะฮะ อันนี้ขอนที่2แล้วก็อีก3ต้นนะครับผม1ต้น2ต้นนะครับผมแถม3ต้นเล็กนี้ไปด้วยนะครับผมช้างกระถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะครับผมที่ดอกหอมและหายากยิ่งเป็นไม้ไทยทุกวันนี้แล้วยิ่งใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผมหาได้ทีละเท่านี้ครับผมหาได้ไม่เยอะสั่งไปเยอะๆแต่ก็ได้มาทีละเท่านี้ครับผม ได้มาไม่ค่อยต้นใหญ่เท่าไหร่แต่คือออกดอกแน่นอนช้างกระเป็นดอกไม้กล้วยไม้ป่าที่หอมมากนะครับผมหอมมากๆเลยเซตนี้จาก 2,200 ผมปล่อยไปในราคาเพียง 1,750 บาทรวมส่งนะครับผมเป็นงานติดขอนไม้มาเอาไปแขวนได้เลยนะครับผม เอาไปแขวนได้เลยนะครับผมเป็นกอ2กอแล้วก็อีก3ต้นนะใครสนใจทักแชทแอดไลน์นะครับผมโทรมาที่เบอร์ 0959418988 ส่งทั้งขอนไม้แบบนี้ได้เลยเอาไปมัดติดต้นไม้ให้เขาเติบโตได้เลยเป็นกอใหญ่อีกได้เลยนะครับผมใครสนใจเซตนี้โทรมานะที่เบอร์ 0959418988 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ทัก inbox เข้ามาสอบถามอาการน้องหมาที่ถูกฟันนะครับผมน้องอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะแล้วก็ผมขังไว้ในกรงไม่ให้ออกไปไหนนะครับผมแล้วก็พาไปทำแผลล้างแผลทุกวันแล้วก็เขาเริ่มกินอะไรได้แล้วครับผมวันนี้ตาเริ่มไม่บวมแล้วเนาะผมก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนอนไม่หลับค่ะผวาว่ากลัวหมาจะไปโดนฟันอีกนะฮะ มันเลี้ยงแล้วมันก็รักนะฮะตัวนั้นที่ถูกฟันน่ะชื่อเจ้าเงินตราผมอุ้มมาจากข้างทางครับผมถ้าไม่เอาเข้ามาตอนนี้พี่น้องเขาก็ถูกรถชนตายหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นทำบุญไปนะฮะใครสนใจเซตนี้นะ 1,750 บาทช้างกระโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ครับ